สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ไข่มุกมีอุปกรณ์ออกกำลังกายที่พกติดตัวตลอดนะคะ ก็คือตัวลูกกลิ้งบริหารหน้าท้องตัวนี้เลยนะคะ ของแบรนด์ OML รุ่น JB1 ลูกกลิ้งบริหารหน้าท้องนะคะก็คือจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้แกนกลางลำตัว สร้างซิกแพคกระชับหน้าท้อง และยังสร้างกล้ามเนื้อในส่วนของแขนและไหล่ ลดอาการปวดหลังออฟฟิศซินโดรมกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเป็นจุดที่สำคัญต่อร่างกายอย่างมากนะคะ เราสามารถเล่นได้ทุกวันเลยนะคะ วันละเซตแบ่งเล่นก็ได้เลย ไข่มุกเลือกลูกกลิ้งแบรนด์ OML รุ่น JB1 เพราะวัสดุเขาแข็งแรง ทนทาน ปลอดภัย แกนด้านในเป็นเหล็กแข็ง พกพาสะดวก ที่จับนิ่ม ไม่จำเป็นต้องใส่ถุงมือเลย แถมแผ่นรองเข่ากันเข่าเจ็บมาให้ด้วยนะคะ ลูกกลิ้งบริหารหน้าท้องแบรนด์ OML รุ่น JB1 รับประกันความพึงพอใจ ยินดีคืนเงินภายใน 7 วัน สนใจจิ้มตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ